แล้วพี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่ง ฝนตกแล้วครับ ตกอย่างแฮงเลยครับพี่น้อง นี่ ฝนบ้านพ่อใหญ่ตกแล้ว โอ้ สุดยอด ฝนตก แต่ว่ากับฟ้ายังแจ้งอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่าก็ตกแฮงอยู่ ตกแฮงอยู่ครับ รถพ่อใหญ่ตากฝน พ่อใหญ่ฮอดบ้านพอดี แต่ว่าก็แข่งฝนมาหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง แข่งฝนมาหน่อยหนึ่ง มันสิได้เย็นแล้วบัดพี่น้องเอ้ย นอนฮ้อนมาหลายมื้อแล้วเด้ เออ ก็สิไค ไคอยู่ดอกบัดนี้ เออ ฮ้อนมาหลายมื้อ เอ้า ไปซ้ำ ว้าย พี่น้องเอ้ย ไปแล้วตี คือมายามกันหน่อยแท้ โอเคครับพี่น้อง ไปแล้วล่ะ เสียมซ้อมเบิ่ง โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ